สิ่งมีชีวิตบนโลกล้วนเกิดมาพร้อมกับความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด สัตว์บางชนิดก็มีความสามารถที่เกิดจากการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม จนวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ ธรรมชาติมีความยุติธรรมเสมอไม่ว่ากับคนหรือสัตว์ มนุษย์มีมันสมองสุดวิเศษที่ทำให้ตนมั่นใจในความสามารถเหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นบนโลก จนกลายเป็นนักล่าที่น่ากลัวที่สุดแม้แต่มนุษย์ด้วยกันเอง ในขณะที่สัตว์โลกชนิดอื่นๆ กลับได้รับพลังพิเศษเพื่อดำรงชีวิตอยู่และเอาตัวรอดต่อไปบนโลกใบนี้ และนี่คือสิ่งมีชีวิตกับ skill ความสามารถที่น่าเหลือเชื่อที่ติดตัวพวกมันมาตั้งแต่กำเนิด จิ้งเหลนขาจิ๋วกับ skill สืบพันธุ์สุดเจ๋ง จิ้งเหลนขาจิ๋วหรือจิ้งเหลนสามนิ้วที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าไซฟอสอีโคไลสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กที่มีหน้าตาคล้ายลูกผสมระหว่างงูกับสลาแมนเดอร์มีถิ่นกำเนิดและอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียสามารถยาวได้สูงสุดถึง สี่สิบสาม เซนติเมตรทำให้บางครั้งถูกทำให้เข้าใจผิดและโดนทำร้ายเพราะคิดว่าเป็นงูถึงแม้หน้าตาจะคล้ายงูแต่มันเป็นสัตว์ไม่มีพิษไม่ทำอันตรายมนุษย์แถมค่อนข้างเชื่องทำให้ผู้ที่ชื่นชอบสัตว์แปลกนิยมนำมันมาเลี้ยงซึ่งนอกจากหน้าตาแล้วการเคลื่อนไหวของมันยังเหมือนงูอีกด้วยโดยปกติมันจะเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าเนื่องจากขาที่เล็กจิ๋วทั้งสี่ข้างไม่ได้เอื้อให้มันเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วมากนักแต่อย่างไรก็ตามเมื่อถูกคุกคามมันจะสามารถเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นด้วยการหุบขาทั้งสี่ข้างแนบลำตัวจากนั้นจะใช้หน้าท้องหน้าไปกับพื้นและเลื้อยเหมือนงูนอกจากนี้ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของจิ้งเหลนขาจิ๋วก็คือความสามารถในการสืบพันธุ์ที่สามารถเลือกได้ว่าจะออกลูกเป็นไข่หรือออกลูกเป็นตัวก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมซึ่งการสืบพันธุ์แบบนี้เรียกว่าไบโอโมเดลนักวิจัยคาดว่าสาเหตุที่มีการสืบพันธุ์แบบนี้เป็นเพราะมันกระจายตัวอยู่มากทั่วออสเตรเลียและแต่ละพื้นที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมไม่เหมือนกันโดยจิ้งเหลนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อุณหภูมิสูงพวกมันจะออกลูกเป็นไข่ส่วนพวกที่อยู่ในเขตที่มีสภาพแวดล้อมอุณหภูมิเย็นจะออกลูกเป็นตัวนักชีววิทยาด้านวิวัฒนาการของมหาวิทยาลัยซิดนีย์กล่าวว่าจิ้งเหลนขาจิ๋วพวกนี้กำลังอยู่ในขั้นวิวัฒนาการที่กำลังเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เคยออกลูกเป็นไข่ไปสู่การออกลูกเป็นตัวนี่เป็นกระบวนการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่นับว่าหาได้ยากมากๆเพราะปกติต้องใช้เวลานับร้อยล้านปีกว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนได้แบบนี้อย่างไรก็ตามจิ้งเหลนขาวขาจิ๋วยังคงมีปริศนาให้ชวนศึกษาอีกมากเพราะบางครั้งมันก็สามารถออกลูกเป็นไข่และเป็นตัวได้ในคอกเดียวกันนักวิจัยไม่ทราบว่าพวกมันแยกแยะการผสมพันธุ์ไข่ที่ซับซ้อนในร่างกายได้อย่างไร นอกจากนี้ไม่แน่ว่าการที่มันสามารถออกลูกเป็นตัวและเป็นไข่ได้นั้น อาจสิ้นสุดวิวัฒนาการแล้วก็เป็นได้ และถ้าเป็นเช่นนั้น จิ้งเหลนขาจิ๋วนี้จะกลายเป็นสัตว์ที่มี skill ในการสืบพันธุ์ที่สุดยอดที่สุดในอาณาจักรสัตว์เลยก็ว่าได้ แมงกระพรุน ยู เอฟ โอ สัตว์ทะเลน้ำลึกที่มี skill ลอดเท้าที่สุดในท้องทะเล องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติหรือ เอ็น โอ เอ เอ ได้ทำการสำรวจทะเลแปซิฟิกบริเวณหมู่เกาะซามัวรัฐเพนซิลเวเนียประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยยานดำน้ำ Okeanos Explorer จนบังเอิญพบสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดคล้าย ยู เอฟ โอ จากการตรวจสอบพบว่ามันคือแมงกระพรุนสายพันธุ์ Atolla Jellyfish หรือมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Rhopalometis trachymedusa โดยแมงกระพรุนชนิดนี้เป็นสัตว์ทะเลน้ำลึกที่อาศัยอยู่ในทุกมหาสมุทรทั่วโลก ณ ระดับความลึก หนึ่งพัน ถึง สี่พัน เมตร หรือที่เรียกว่าเขต Midnight Zone มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางลำตัว ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร มีหนวดเล็กทั้งหมด ยี่สิบ เส้นและมีหนวดขนาดใหญ่ หนึ่ง เส้น โดยใช้ส่วนนี้สำหรับล่าเหยื่อและผสมพันธุ์ อาหารโปรดของพวกมันคือกุ้งและปลาขนาดเล็ก พวกมันสามารถสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ หมายถึงถ้าเลี้ยงไว้สองตัว พวกมันจะสืบพันธุ์กันได้ตามปกติ แต่ถ้าหากเลี้ยงไว้ตัวเดียว มันก็สามารถออกลูกได้เช่นกันด้วยการแตกหน่อ แต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆคือ skill ป้องกันตัวของมัน ที่เรียกได้ว่าแปลกไม่แพ้หน้าตาของมันเลย เพราะเมื่อไหร่ที่มันถูกคุกคาม เจ้า ยู เอฟ โอ จะทำการเรืองแสงแฟลชสีฟ้า กระพริบวิ่งวนเป็นคลื่นวงกลมรอบตัว ซึ่งแฟลชสีฟ้านี้ไม่ได้ทำเพื่อไล่ศัตรูที่จะเข้ามาทำร้าย แต่เป็นสัญญาณเรียกนักล่าตัวอื่นที่ใหญ่กว่า ให้มาจัดการศัตรูของมันแทน นักชีววิทยาทางทะเลของ เอ็น โอ เอ เอ ได้ใช้เทคนิคเดียวกันกับแมงกระพรุน ยู เอฟ โอ ในการสร้างหลอดไฟ แอล อี ดี สีฟ้าโทนเดียวกับแมงกระพรุนชนิดนี้ ในการดึงดูดสัตว์ทะเลน้ำลึกให้ว่ายเข้ามาหา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องออกแรงตามหาและศึกษาได้ง่ายมากขึ้น โดยอุปกรณ์ดังกล่าวมีชื่อว่า Eye in the Sea ปัจจุบันข้อมูลเกี่ยวกับแมงกระพรุนสายพันธุ์นี้ยังมีไม่มากนัก ทำให้นักวิจัยยังไม่สามารถระบุจำนวนที่แน่ชัดของพวกมันได้ แต่จากการประเมินข้อมูลเกี่ยวกับภัยคุกคามและการขยายพันธุ์ เป็นไปได้ว่าเจ้าแมงกระพรุน ยู เอฟ โอ ยังไม่จัดว่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ปลาทะเลน้ำลึกที่มาพร้อมกับ skill ป้องกันตัวที่สามารถปลิดชีพฉลามได้ ปลา hagfish หรือปลาไหลเมือกที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Hyperothetidae ซึ่งมีประมาณ เจ็ดสิบหก สายพันธุ์ อาศัยอยู่ในมหาสมุทรน้ำเย็นทั่วโลกที่ระดับความลึก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร และแม้จะเรียกว่าปลาไหล แต่ความจริงมันอยู่ในกลุ่มแอกนาธาที่เป็นปลาไม่มีขากรรไกร ซึ่งความน่าสนใจของปลาชนิดนี้ก็คือ skill การป้องกันตัวเองด้วยการปล่อยเมือกเหนียวหนึบหนับ โดยเมือกของปลาแฮกฟิชถูกสร้างมาจากต่อมเมือกนับหนึ่งร้อยต่อม ที่เรียงเป็นแนวอยู่ด้านข้างตลอดลำตัวทำจากเส้นใยโปรตีนที่ขดตัวแน่น เมื่อสัมผัสกับน้ำทะเลจะคลายตัวและขยายได้มากถึง หนึ่งหมื่น เท่า ภายในระยะเวลาเพียงเสี้ยววินาที ซึ่งเมือกเพียง สี่สิบ มิลลิกรัม สามารถขยายเพิ่มตัวกลายเป็น หนึ่ง ลิตรได้ อีกทั้งยังมีความเหนียวมากกว่าใยแมงมุม ซึ่งเมือกเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาเมื่อมันถูกคุกคามหรือตกใจ ซึ่งคำถามก็คือแล้วมันฆ่าฉลามได้อย่างไร นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแชปแมน ผู้ศึกษาปลาแฮกฟิชมานานกว่า ยี่สิบ ปีระบุว่าเมื่อปลาฉลามเผลอกินปลาแฮกฟิชเข้าไป มันจะทำการปล่อยเมือกออกมาจำนวนมาก เข้าไปอุดตันปากและช่องเหงือกของปลานักล่า จนไม่สามารถหายใจได้และตายในที่สุด นอกจาก skill การปล่อยเมือกที่แสนโดดเด่นแล้ว โครงสร้างร่างกายของพวกมันก็น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยวิวัฒนาการขึ้นมาบนโลกเมื่อ สามร้อย ล้านปีก่อน ซึ่งร่างกายของพวกมันแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยจากอดีต เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังคงมีชีวิต มีผิวหนังสีเทาอมชมพูไม่มีเกล็ด ขนาดความยาวอยู่ที่ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร มีหนวดสี่เส้นอยู่บริเวณปากใช้สำหรับตรวจหาซากปลาที่ตาย พวกมันยังสามารถดูดซับอาหารได้ทางผิวหนัง แถมยังมีชีวิตรอดโดยไม่กินอะไรเลยนาน สาม เดือน แม้ว่าจะไม่มีขากรรไกร แต่ก็มีฟันสองแถวคล้ายใบเลื่อย ที่สามารถเจาะเข้าร่างเหยื่อและเข้าไปกินภายในได้ ซึ่งจะกินซากปลาที่ตายเหลือไว้เพียงกระดูกและผิวหนัง ถึงแม้ว่ามันจะดูน่ากลัว แต่ปลาแฮกฟิชนับว่าเป็นปลาที่สำคัญในระบบนิเวศ เพราะเปรียบเสมือนโรงงานกำจัดขยะแห่งท้องทะเล ซึ่งหากไม่มีพวกมันอาจมีซากปลาเน่าตายเกลื่อนก้นทะเลก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามปัจจุบันพวกมันมีจำนวนน้อยลง และจากรายงานเมื่อปีคศสองพันสิบเอ็ด ของสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติระบุว่าผู้คนหันมาบริโภคปลาชนิดนี้กันมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มประเทศในทวีปเอเชีย เช่นจีนเกาหลีและญี่ปุ่น ทำให้ปลาแฮกฟิชถูกจัดอยู่ในกลุ่มปลาใกล้สูญพันธุ์เต็มที แมงมุมฮันส์แมนกับ skill การล่าเหยื่อสุดแปลก Huntsman Spider หรือแมงมุมนายพราน มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าเดเลนาแคนเซอไรเป็นแมงมุมขนาดใหญ่ที่มีลำตัวยาวเพียง สองจุดห้า เซนติเมตร แต่ขากลับมีความยาวถึง สิบห้า เซนติเมตร อยู่ในวงสเปรัสซิดีซึ่งมีมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด ส่วนใหญ่ลำตัวสีเทาน้ำตาล มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปเอเชีย และมักอาศัยอยู่ในพื้นที่อบอุ่นทั่วโลก ร่างกายของพวกมันมีลักษณะแบนราบ โดยโครงสร้างของขาจะแตกต่างจากแมงมุมทั่วไปที่จะตั้งฉาก แต่แมงมุมฮันส์แมนจะมีขาที่จะแผ่ออกเป็นแนวราบ เพื่อให้เหมาะสมกับช่องแคบที่เป็นที่อยู่อาศัยของพวกมัน โดยมักจะซ่อนอยู่ตามซอกหิน ใต้ขอนไม้ ช่องว่างของเปลือกไม้ หรือรอยแตกของปูนตามบ้านและช่องแคบในห้องเครื่องยนต์ซึ่งพบได้มากในออสเตรเลียซึ่งความน่ากลัวของพวกมันไม่ได้มีแค่หน้าตาแต่ skill การล่าเหยื่อก็โหดไม่แพ้กันนักกีฏวิทยาจากพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติยูทาห์ระบุว่าแมงมุมชนิดนี้จะไม่สร้างใยเพื่อดักจับเหยื่อเหมือนแมงมุมทั่วไปแต่จะล่าเหยื่อด้วยการซุ่มโจมตีและพุ่งจับเหยื่อด้วยความเร็วสูงสุดหนึ่งเมตรต่อวินาทีโดยสามารถกินเหยื่อได้ตั้งแต่นกตุ๊กแกแมลงหนอนกิ้งกือและกระทั่งแมงมุมด้วยกันเองซึ่งทักษะการล่าเหยื่อนี้จึงเป็นที่มาของชื่อแมงมุมนายพรานนั่นเองนอกจากนี้แมงมุมฮันส์แมนยังเป็นสัตว์สังคมเพราะบ่อยครั้งพวกมันจะรวมตัวกันเป็นแก๊งตั้งแต่สิบตัวขึ้นไปเพื่อเป็นการสร้างความแข็งแกร่งพร้อมทั้งป้องกันอันตรายจากนักล่าตัวอื่นอย่างไรก็ตามแม้จะดูน่ากลัวแต่แมงมุมชนิดนี้ไม่ทำอันตรายต่อมนุษย์หากไม่จำเป็นแถมยังมีนิสัยขี้กลัวมักจะหนีเมื่อมนุษย์เข้าใกล้และถึงแม้จะถูกกัดพิษของมันก็ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตยกเว้นในกรณีผู้มีอาการแพ้แต่อาจมีอาการปวดหน้าบริเวณจุดที่โดนกัดควรใช้น้ำเย็นประคบและไปพบแพทย์ นกที่บินติดต่อกันได้ถึงสิบเดือนโดยไม่หยุดพัก เจ้านกเดินทางชนิดนี้มีชื่อว่า Common Swift เป็นนกนางแอ่นสายพันธุ์ยูเรเซีย พวกมันเป็นนกอพยพที่ทำรังในเขตหนาวและเขตอบอุ่นของทวีปยุโรปมาจนถึงทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน นักชีววิทยาจากประเทศสวีเดนได้ทำการวิจัยและพัฒนาเครื่องบันทึกข้อมูลขนาดเล็กเพื่อติดไปที่หลังของเจ้านกนางแอ่นพันธุ์ยูเรเซียก่อนจะปล่อยมันไปเพื่อวิเคราะห์ว่านกแต่ละตัวทำกิจกรรมอะไรบ้างตลอดทั้งวันและพบว่าเจ้าของสถิติบินนานที่สุดคือนกนางแอ่นตัวที่อพยพลงใต้และกลับขึ้นเหนือโดยไม่ทำรังวางไข่ด้วยความที่ไม่ได้ทำรังพวกมันจึงใช้ชีวิตอยู่บนอากาศอย่างต่อเนื่องโดยไม่เกาะเป็นเวลาเกือบปีและพบว่าเจ้านกชนิดนี้กินแมลงทุกชนิดที่บินผ่านเป็นอาหารเลือกนอนในตอนเช้าตรู่ที่มีสภาพอากาศราบเรียบเพราะจะสามารถถลาร่อนโดยไม่ต้องกระพือปีกและพวกมันยังหลับตาแบบลืมตาข้างหนึ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่บินชนกับนกตัวอื่นๆการที่นกนางแอ่นพันธุ์ยูเรเซียสามารถบินอยู่บนท้องฟ้าได้นานถึงสิบเดือนนั่นก็เพราะว่ามันมีปีกที่ยาวและขาที่สั้นกว่านกชนิดอื่นๆมีความกว้างของปีกวัดจากปลายปีกข้างหนึ่งไปจนถึงปลายปีกอีกข้างหนึ่งยาวประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ เซนติเมตรมีความยาวของขนาดตัว สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนติเมตรและมีน้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กรัมและด้วยสรีระร่างกายที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบินเช่นนี้ทำให้การกระพือปีกหนึ่งครั้งมันสามารถร่อนไปได้ไกลถึง หกสิบ กิโลเมตรจึงทำให้ไม่แปลกที่พวกมันจะเก็บระยะทางการบินมากกว่า สองแสน กิโลเมตรต่อปีและพวกมันยังผลัดขนทุกๆหกเดือนเพื่อไม่ให้ขนยาวเกินไปจนเป็นอุปสรรคในการบินอย่างไรก็ตามผลการวิจัยยังพบอีกว่านกนางแอ่นพันธุ์ยูเรเซียมีอายุขัยมากกว่า ยี่สิบ ปีนั่นหมายความว่าตลอดชีวิตของการเป็นนกพวกมันสามารถบินได้ไกลถึง สามล้านกิโลเมตรเทียบเท่ากับการเดินทางไปกลับจากโลกสู่ดวงจันทร์เจ็ดรอบเลยทีเดียว ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents